คุณผู้ชมคะวันนี้มีของดีมาแนะนำค่ะ คือต้องบอกว่ามีเพื่อนทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ SHENEE แล้วนางก็เอามาให้ใช้นางก็บอกลองใช้นะ จะรีวิวก็ได้ไม่รีวิวก็ได้ ก็เลยแบบเออเดี๋ยวไว้ใช้แล้วจะรีวิว สรุปว่าอะไรรู้ไหมคะ พอดีว่าคุณแม่ค่ะ ไปฉีดนะคะ เป็นแบบสเปรย์ระงับกลิ่นกาย ไม่ใช่ระงับกลิ่นเป็นระงับเหงื่อ แล้วเราดันไปแพ้ แพ้เสร็จมันเป็นรอยดำรอยไหม้อะข้างหนึ่งตรงใต้วงแขนตรงเนี้ยเราก็แบบเฮ้ยกะว่าโอเครอแผลหายเดี๋ยวจะไปทำเลเซอร์ สรุปว่าก็เลยหันไปเห็นว่าโอเค คุณเพื่อนให้อันนี้มาก็เลยลองใช้ ใช้ไปได้สักประมาณ2อาทิตย์อะเราก็โอเคทาไปเรื่อยๆลองดู เฮ้ยพอหลังจาก2อาทิตย์มาส่องกระจก มันขาวอะไม่ต้องไปทำเลเซอร์แล้วจ้าคืนนี้เลิศมาก ไม่ได้ค่ารีวิวนะคะ แต่ว่าใช้แล้วมันเห็นผลจริงๆ คือเพื่อนบอกว่าสามารถที่จะทาหัวเข่า ข้อศอก ข้อพับ คือดำตรงไหนทาตรงนั้นนะแล้วมันเห็นผลคือคุณแม่ลองแล้วค่ะ มันใช้ได้ผลจริงๆนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยมันสามารถระงับกลิ่นกายได้ด้วย คือใช้เป็นโรลออนได้ด้วยนะคะ เป็นแบบ deodorant นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่องรอยดำแนะนำเลย ควรจะลองใช้เพราะว่าตัวของคุณแม่เองก็คือตัวดิฉันเองนะคะ ลองแล้วเห็นผลจริง ลองเลยค่ะ ชื่อว่า SHENEE ชีนี ชีนี